มาจังใดกับวิวดอกใจคนน่ะ มันนอกใจ
นี่คันมันสินอกใจมาจังไดมันก็บ่อยู่เด้ บ่เลี้ยงมัดบานี่ก็เลยสิเถียงกันได้บัดนี้
พี่ เอามีดมาซอกให้นะ มาเบิ่งของดี ห้างเดียว เต็มตา เบิ่งหน้าตื่นเต้นคักวะ
อ๋อ
เออมีแต่เป้ง อันนี้ห้างเดียวนะเนี่ย เบิ่ง
เออ ค่อยผักนะ โอ้สุดยอดครับวันนี้ เรียกไก่หมดแดง ร้อนคัก ไม่สาว ยังไงไหมฮอนแดด โอ้ดูทางขึ้นครับพี่น้อง สุดยอด แต่ว่ากับความทุกข์นะครับ ให้บรรยากาศให้ดูครับ เลาะป่าไปครับ ครับ เหนื่อยคัก เหงื่อออก นี่แต่เหงื่อ พอได้อยู่ พวกเจ้าดึงเอาเลยบ่ โบก <laughs> โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เทมาใส่เลย
โอ้ยยังขุดดูไว้ไหมล่ะ
คู่ความ คู่ความ
กินอยู่
คู่ความคู่ความไม่รู้สึกพิษเลยเนาะ
ยันนางหายอยู่ถือยันถึงมูหาย
เอาไปเอาเลยนะเคาะป๊อกๆเลย เหมือนเดิม
มันไม่ชอบมองมดแดงไหมล่ะยางมดแดงมั้งเนี่ย
เออนั่นแหละ
เจ้าเอิญข่อยมาอย่างค่ะ
เอ๊ะยางมั่มข่อยไหมล่ะ
อ่ะเข้าเลย พึบๆต่อพึบๆต่อเจ้าพึบๆต่อโอ้ยมันสลัดก่อน มันสลัดมันก็ สลัดมันก็กัดแล้ววะ
ต้องไปเรียกเอาในครัว
เออเออ เออแหละ ถูกต้องแล้ว โยน
อันนั้นไว้นี่
ทีมงานหมดแรง
ต้องแย่งยางต่อเด้อ ไม่ได้ถอยเด้อ
เลือก เลือก อันนี้คัดแยก
นั่นเขาก็นางเอิ่นเดียว
คัดแยก อันนี้คัดแยก อ่ะ
คนทางเขาเดียว
ไอ้นู่น ไอ้นู่นไอ้นู่น
ก็ตีแต่ปาดไปเว้ย
เอาข้างในหน่อยนึงเจ้าเบิ่งไปนี่
ฮะเต็มตาเลยมั้
เจ้าเบิ่งข้างในหน่อยเป็น
เต็มตาละ
ยังไม่ได้นั่งเลยครับพี่น้อง
ได้เลาะไปน้ำขังมันทางมามีปะ
ไปอยู่หน่อยเดี๋ยว
ได้เลาะ
เบิดสภาพ
เพราะว่าพี่นี่เขาพาไปเอาอันให้ นั่นเดียว
บ่มีอะไรไปยังสาวก่อห้างนี่ลงกัน
เดินซี่เลยวะเนี่ย พวกเจ้าเนี่ยสุดยอดกันจริงๆเนาะ
เจ้าเห็นมั้ยเนี่ย เขาย่างเมื่อยเขาขี่รถแง่แล้วบาทที่นี่เจ้าขับรถดีๆเลย
โอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง
อ๋อพี่สาวพุ่นห้างแดง พุ่น
เออใช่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 แมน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 
แม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่ เอ้าขึ้นรถแง่เลยนี่ เหิง เอาคุณนี่เห็ดค่ะนี่เห็ดค่ะ
เรียนค่ะ
ขึ้นขึ้น ขึ้นตัว
ที่แม่ของเรา
เอาเนี่ย นั่งรอครับพี่น้อง เขาไปแยกไข่มดแดง ไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ก็แดดร้อนนะครับแต่ว่า บรรยากาศก็ ร่มรื่นนะครับอยู่ในป่า เราพักหวานได้พักหวานด้วยครับ อันนี้มาครั้งแรกอันนี้ป่าเนี่ย ก็เลาะมาเรื่อยๆ หมานบ่ป่าใหม่
ฮอด ยามเมื่อยมากแล้วข่อยบ่ฮอดผมเมื่อย
กันกับเก็บผักหวานนี่เหรอ
เออสุดยอด
เขาหายเอาใจ
นี่แล้วทำงานนี่ดูตั้งปันค่ะ
อ๋อหัวหัวจังหัวเจ้า
ตัวเสือทีมมั้งน่ะ เก็บผักหวาน
ขึ้นหลายห้างอยู่ดินี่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 ตรงนี้
ผักหวานหลายหลาย
ไอ้ไข่มดแดง
บอกว่าจะเยอะให้
นี่ นี่ข้างใน จะเห็นห้างข้างในหรอ
เดี๋ยว
ไปยืนกับตา
เดี๋ยวค่อยเรียนทั้งหมดแบบนี้เลย โอ้คุณ ข้างในเขากระตาเขาที่นี่หรออ่านไป เลี้ยงพี่ เพื่อ
แน่นอนเนี่ย
เอาไป
ตามแมงกาวแมงสันหยาบ
บอกเพื่อ ถ้าจะหวดถ้าจะหวดห้างอยู่ ทีมงานสัญญาณไม่ได้สั้นวะ
มีไข่ไหมไปไหน มีไข่ไหม
นี่เป็นแม่เป่ง
มีเปลี่ยนไม่เป่งนะ
เอาเบิ่งก่อนดู
ห้างนี่นะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันมีใครบอกเขามีใครจะยังไงอยู่ ป้าดงามไหม
แม่มันล้วนๆ
น่าคอยกินที่เดียวงดอ่ะ คอยเดียวคอยกินที่เดียวงดอ่ะ กินดีก็ชอบนะ
โอ้โหว่านะในห้างไม่ได้เลยนี่พี่มุก นั่นดิ
แล่นไปนี่อีก80 เมตร
80 เมตรเนี่ย
ไม่เข้าใจ
80 เมตรนึง
80 เมตรแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาวนไปเฮาสิไป ฟาดหม้อง ซอยหาเดี๋ยว
จักมีรังไม่มีรังนะพี่เจเนาะ มีรังไม่มีรังไม่รู้นะ แย่ไปก่อนใช่ไหม
ลังมีแต่ว่ารู้ว่ามีตัว
<laughs>
เอานี่ จะไปแล้วบ้านตัวนี้ตัว เอานี่ ต้นพ่อว่ามีใครบ่มีใคร มีใครขาดก็บอก ก็ได้เงียบเขา
บ่มี บ่มี
ใช่ขอโทษ
จอดซื้อ น้ำแข็งใส
ยูทูบท่านหัวใจอยู่ โอ๊ย อย่าฝากติ่งเนาะ
จะเฝ้าติ่งเนี่ย
ยังมองขึ้นบ่กวมบ่กวมตอนนี้เรามาสิ
ของตอน นี้ก็หมดแรงแล้วเจเนาะ
ไอ้บอก
ห่อแดงนะ
เทลงเทน้ำหรอ
เนี่ย อ๋อ
เอาอยากเลย
มันจะแมวนู่นไหม ในประเทศทิ้งว่ะ